เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่นาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ไปยังศูนย์ศิลปการละครสดใสพันธุมโกมล อาคารมหาจักรีสิรินธร คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทอดพระเนตรการแสดงโขน คณะนายพิเชษฐ์รอบปฐมทัศน์ ซึ่งคณะกรรมการอักษรศาสตร์ บัณฑิตจุฬารุ่น สี่สิบเอ็ด ร่วมกับงานกิจการนิสิตและภาควิชาศิลปการละคร คณะอักษรศาสตร์จุฬาจัดขึ้น ในโอกาส ห้าสิบ ปีน้องใหม่อักษรศาสตร์จุฬารุ่น สี่สิบเอ็ด ตอนพระรามตามกวางลักสีดา และตอนยกรบ เพื่อน้อมรำลึกถึงคุณค่าของวิชาอักษรศาสตร์ และเพื่อนำรายได้หลังหักค่าใช้จ่าย บริจาคเข้ามูลนิธิมหาจักรีสิรินธร เพื่อคณะอักษรศาสตร์จุฬาและกองทุนอักษรศาสตร์จุฬาร้อยปี ในกองทุนบรมราชกุมารี คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สำหรับการแสดงโขนการกุศลตอนพระรามตามกวางลักสีดา เป็นตอนที่มารีดแปลงเป็นกวางทองไปหลอกล่อพระราม นางสีดาเห็นกวางสวยงามเกิดความอยากได้ จึงให้พระรามตามไปจับมาเลี้ยงไว้ที่ศาลากลางป่า เมื่อพระรามตามไปรู้ว่าเป็นแผนของทศกัณฐ์จึงแผลงศรสังหารมารีด ซึ่งมารีดร้องเลียนเสียงพระราม เพื่อล่อให้พระลักษณ์ออกมาช่วย พระลักษณ์รู้ทันกลลวง แต่นางสีดาผลักไสให้ออกไปช่วยพระรามจึงจำต้องทิ้งนางสีดาไว้ตามลำพัง เมื่อพระลักษณ์ออกไปช่วยพระรามแล้ว ทศกัณฐ์สบโอกาสแปลงเป็นฤาษีมาเกลี้ยกล่อม แต่นางสีดาไม่ยอม ทศกัณฐ์จึงเข้าลักนางสีดาเหาะกลับกรุงลงกา ส่วนการแสดงโขนตอนยกรบเป็นการเป็นตอนทำสงครามระหว่างพระราม พระลักษณ์ ไพร่พลวานรกับทศกัณฐ์ เป็นฉากการรบที่เต็มไปด้วยลีลาท่ารำที่งดงาม ทั้งนี้นายพิเชษฐ์กลั่นชื่น เป็นศิลปินไทยร่วมสมัยผู้นำการเต้นแนวสมัยใหม่ ผสมผสานเข้ากับการแสดงโขนตามประเพณีนิยม โดยเป็นผู้ก่อตั้งคณะโขนนายพิเชษฐ์ ซึ่งการแสดงมีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ทำให้ได้รับรางวัลในระดับนานาชาติ และได้รับเชิญไปแสดงในหลายประเทศทั่วโลก เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกแทนพระองค์ณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้ ศาสตราจารย์กิตติคุณ ทันตแพทย์ ทันตแพทย์สถิต สิริสิงห์ รองประธานคณะกรรมการมูลนิธิอานันทมหิดล แผนกทันตแพทยศาสตร์ พร้อมด้วยคณะกรรมการแผนกทันตแพทยศาสตร์นำนางสาวกวินทิพย์ประสงค์ยืนยง ผู้ได้รับพระราชทานทุน มูลนิธิอานันทมหิดล แผนกทันตแพทยศาสตร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อ ในหลักสูตร ทันตแพทยศาสตร์ ดุษฎีบัณฑิต ณ มหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย โรงเรียนทันตแพทย์สหรัฐอเมริกา
เอกพงเทพหนูเทพองคมนตรี ในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบแปด อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธร ซึ่งก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เพื่อให้บริการทางการศึกษาแก่นักเรียนที่ประสบปัญหาทางเศรษฐกิจและสังคม รวมถึงผู้ประสบภัยทางธรรมชาติในพื้นที่ใกล้เคียง อีกทั้งเพื่อเป็นการส่งเสริมความมั่นคงของประเทศ จัดการเรียนการสอนแบบสหศึกษาอยู่ประจำระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน ห้าร้อยสิบแปด คน และบุคลากรทางการศึกษา แปดสิบเอ็ด คน โรงเรียนได้เปิดสอนหลักสูตรทวิศึกษา ร่วมกับวิทยาลัยเกษตรเทคโนโลยียโสธร สองสาขาวิชา คือสาขาอุตสาหกรรมแปรรูป และสาขาการประมง เน้นการพัฒนาทักษะผู้เรียน ให้มีคุณธรรมจริยธรรม และมีจิตสาธารณะ สามารถพึ่งตนเอง ควบคู่ไปกับการส่งเสริมอาชีพ เพื่อเป็นพื้นฐานการดำรงชีวิต ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยให้ผู้เรียนลงมือปฏิบัติจริง อาทิการส่งเสริมการเย็บผ้าด้วยจักรดิจิทัล ในการปักชื่อบนเสื้อนักเรียน เพื่อลดภาระค่าใช้จ่าย การทำน้ำยาล้างจานไว้ใช้ภายในโรงเรียน และการส่งเสริมศิลปะงานช่างสิบหมู่ ช่างเขียน ที่แสดงออกถึงวัฒนธรรมไทยผ่านลายเส้น ด้วยเทคนิคการเขียนลวดลายที่สวยงามอันเป็นเอกลักษณ์
ที่โรงแรมลอฟมาเนียบูติกโฮเทลจังหวัดชุมพร สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดให้นายชลิต มานิตยกุล รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายวิเทศสัมพันธ์ เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมแบบบูรณาการ เพื่อเผยแพร่ความรู้และถ่ายทอดเทคโนโลยี การบริหารจัดการโรคพิษสุนัขบ้าสู่ชุมชน ภายใต้ยุทธศาสตร์การดำเนินงานของโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัย จากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน ซึ่งจังหวัดชุมพรได้รับการคัดเลือกให้เป็นเป้าหมายของโครงการเพื่อเผยแพร่ความรู้สู่ชุมชนในจังหวัดต่างๆ มีกิจกรรมการบรรยายทางวิชาการ การฝึกอบรม การใช้แอปพลิเคชันเชิงปฏิบัติการ ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในโรงเรียนและชุมชน มีเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ เจ้าหน้าที่สาธารณสุข อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน และผู้แทนชุมชน ร่วมฝึกอบรมจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ คน ทั้งนี้จังหวัดชุมพรได้ดำเนินการผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมวไปแล้ว หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า ตัว และได้ฝึกอบรมอาสาปศุสัตว์เพื่อสร้างและพัฒนาศักยภาพในการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าแก่ผู้เกี่ยวข้องจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คน โดยปีนี้มีเป้าหมายจัดโครงการในพื้นที่อำเภอสวีจำนวน สิบเอ็ด ตำบล ผ่านการประเมินและรับรองท้องถิ่นปลอดโรคพิษสุนัขบ้าแล้ว หก ตำบล